เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ช่วงนี้กระแส Titanfall สอง นะครับ กลับมาบูมอีกครั้งนะ มียอดผู้เล่นพุ่งขึ้นนะครับ ก็เนื่องจาก เกม Apex นะครับ ได้มีการเปิดตัว Legend คนใหม่นะครับ ซึ่ง เป็นลูกสาวของ เรียกว่า ตัวร้ายของ Titanfall สอง ละกันนะครับ ตัวร้ายตัวนั้นก็คือ Viper นั่นเองนะครับ นะทำให้ คนนี่คิดถึงนะครับ แล้วก็กลับมาเล่น Titanfall สอง กันนะครับ แล้วก็มีการสร้างเรื่องราวขึ้นมานะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกนะ ระหว่าง Viper ซึ่งเป็น อ่าเขาเรียกว่า Apex Predator นะครับ ก็เป็น กลุ่มกลุ่มหนึ่งในจักรวาล Titanfall นะครับ แล้วก็ลูกสาวของเขาที่มาเป็น Legend ในเกม Apex ที่ชื่อว่าวาคิลี่นะครับอ่ะ วันนี้ผมก็ ถือโอกาสนะครับ ครั้งหนึ่งที่เคยเล่น Titanfall สอง เนี่ย แล้วก็ได้อัดคลิปตอน ฉากจบของเกมเอาไว้นะครับนะจะมาเล่าเรื่องราวของ Titanfall สอง กันสักนิดหนึ่งละกันนะครับ ก็เรานะครับ เป็น เรียกว่านักบินฝึกหัดแล้วกันนะครับ นักบินนี่ไม่ใช่แบบ ขับเครื่องบินอะไรนะครับ ขับไททันนั่นเองนะครับ Pilot ในที่นี้คือ นักขับไททันนะครับ เราก็ฝึกฝนที่จะเป็น Pilot นักขับไททันเนี่ยนะครับ ระหว่าง ฝึกนะครับ นักบินของเราก็ ทำการมองหา Pilot ใหม่เหมือนกันนะครับ ระหว่างฝึกก็มีเหตุฉุกเฉินเข้ามานะครับ เราเนี่ยมีชื่อว่าคูเปอร์นะครับ เออพระเอกเราเนี่ยชื่อคูเปอร์นะ ระหว่างฝึกมีเหตุฉุกเฉินเข้ามานะครับ ทำให้ ครูฝึกของเราเนี่ย ตายนะครับ แล้วก็หุ่นของครูฝึกเราเนี่ย เข้ามาช่วยเราเอาไว้ได้นะครับ ทีนี้ก่อนตายเนี่ยครูฝึกเรานะครับ ก็ได้มอบหมายหน้าที่ให้เราทำภารกิจบางอย่างนะครับ แล้วก็มอบหุ่นตัวนี้ให้เรานะครับ หุ่นตัวนี้ทั้งเรื่องเนี่ย เราจะเรียกมันว่า บี ที นะครับ นะ เรื่องราวของ Titanfall สอง เนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าพูดภาพรวมนะครับ เล่าจบภายในสองประโยคเลยก็ได้นะ เรื่องมันแค่ว่า เนี่ยหลังจากเรา ได้รับคำสั่งจาก นักบินคนเก่าแล้วนะครับ เราก็ต้องไปสืบหาว่าไอ้คำสั่งนั้นน่ะคืออะไรนะครับ เราก็จะไปตามหาว่า ภารกิจที่เราได้รับมอบหมายมามันคืออะไรนะครับ ตอนแรกเรายังไม่รู้ เราก็เนี่ยทั้งเรื่องคือแบบ เราไปตามหา พอรู้ แล้วก็ไปสกัดแค่นั้นเลยจริงๆนะครับ แต่เรื่องราวจริงๆที่มันลึกๆของ Titanfall สอง เนี่ย ผมมองว่ามันคือความสัมพันธ์ระหว่าง เรากับ หุ่นไททันที่ชื่อว่า บี ที ตัวนี้นะครับนะ มันจะเป็นความผูกพัน ความร่วมสู้ด้วยกันมาอะไรเนี่ย มันทำให้เรา อินไปกับตรงนี้มากกว่านะครับสำหรับ เรื่อง Titanfall สอง นะครับ นะ หลังจากที่ เราได้ไปตามหาแล้วนะครับว่าภารกิจของเรามันคืออะไรกันแน่นะครับ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าภารกิจของเราก็คือ เราต้อง ไปทำลายนะครับ อาวุธชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่า เอ อาร์ เค นะครับนะ แล้วผมก็จะ ไปเล่าถึง พ่อของวาคิลี่หน่อยละกันนะครับ ก่อนที่จะมาถึงฉากนี้เนี่ย มันจะเป็นฉากที่ เราสู้กับ Viper นะครับ พ่อของวาคิลี่ ซึ่งผมมองว่า เป็นเรื่องที่แต่งมาได้ แต่งมาทีหลังจริงๆอะนะครับ ไม่ไม่ค่อยได้มีอะไรผูกกันสักเท่าไหร่อะนะครับ นะอ่ะก็ จะเป็นฉากสู้กันบนยานนะครับ สนุกมากฉากโหบูแอคชั่นอะไรที่มันโลดโผนมากๆนะครับ โดดจากยานต่อยานนะ เราก็ชนะ Viper นะครับ มาได้ แต่ว่าเราก็ถูกจับ ในมุมมองของผมเนี่ย ตัว Viper นะครับ เป็นคู่ต่อสู้ที่ ต่อสู้ได้เร้าใจนะครับทำให้ gameplay มัน ยกระดับความสนุกขึ้นไปเท่านั้นเองนะครับ แต่เนื้อเรื่องในการเอามาผูกกับลูกสาวที่ชื่อวาคิลี่อะไรใน Apex เนี่ยผมไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันดูรู้เลยว่ามันแต่งขึ้นมาทีหลังแบบ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอะไรเลยนะครับนะ ไม่ได้ผูกเอาไว้แต่แรกนะครับ มันก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยอินกับมันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเออมันเป็นตัวละครใน Titanfall สอง เนี่ยที่ น่าจดจำในฐานะตัวที่เราสู้สนุกตัวหนึ่งเลยนะครับ หลังจากถูกจับนะครับ บี ที ก็ช่วยให้เรา รอดออกมาได้ แต่ว่า บี ที ก็ สละตัวเองนะครับ แต่ว่ายังโหลดความทรงจำเนี่ย เข้ามาเป็น เหมือนแพ็กเกจตัวช่วยให้เรา รอดออกมาได้นะครับนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยโหลดความทรงจำเข้ามาในปืนสั้นในฉากแรกนะครับ ที่เราเห็นว่าไอ้ปืนสั้นล็อกหัวอะไรเงี้ย นะครับนะ ก็ ตัวหุ่นเนี่ยระเบิดพังไปแล้ว แต่ว่าความทรงจำยังอยู่นะครับ
My forces will take over from here. About time they do something.
หลังจากที่หุ่น บี ที เราระเบิดไปแล้วอัปโหลดอะไรมาแล้วเราหนีออกมาได้แล้วเนี่ย ผู้ช่วยเรานะครับจะส่งหุ่นตัวใหม่ลงมานะครับอ่ะเราก็อัปโหลดข้อมูลของ บี ที อะไรเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยด้วยความคิดถึงเออเราก็ได้เจอกันอีกครั้งอะไรเงี้ยทีแรกก็นึกว่าแบบ จะไม่ได้สู้ด้วยกันแล้วนะครับ ในที่สุดก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ เราก็เดินทางมาที่ฐานปล่อยอาวุธนะครับไอ เอ อาร์ เค อะไรเนี่ย นะมันเป็นอาวุธที่ต้อง มีเครื่องยิงกันนะครับเออ ตรงนี้จะเป็นจุด ยิงนะครับ เราก็ต้องมาสกัดเอาไว้ให้ได้นะครับ ไม่งั้นมันจะยิงไปที่ดาวบ้านเกิดเรานั่นเองนะครับนะเราก็ต้องหยุดไอ้เจ้าพวกนี้นะแล้วนี่ก็ คือ Final Boss นะครับสโลน นะหัวหน้ากลุ่ม Apex Predator นะครับ Apex Predator เนี่ย ถ้าในเกม Apex เนี่ยคือ rank สูงสุดแล้วนะครับ เออ rank สูงสุดของ Apex ก็คือ Predator นะครับ เราก็ต้องมาสู้กับพวกนี้นะ เออ สำหรับไททันที่เราได้ขับเนี่ย มันจะมีอาวุธหลายรูปแบบนะครับ เปลี่ยนได้ตลอด นะ อาวุธแต่ละรูปแบบเนี่ยก็คือ มันจะทำให้ gameplay เนี่ยเปลี่ยนไป เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลย คล้ายๆ Monster Hunter อ่ะเวลาเราเปลี่ยนอาวุธนะครับ gameplay มันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ Titanfall สอง ก็เช่นกันนะ แต่ว่าที่เห็นคือผมจะใช้แต่ อาวุธอันนี้นะครับ เพราะว่า มันน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าพอหลังจากเล่นมาทั้งหมดเนี่ย อันนี้มันกำจัดศัตรูได้ไวที่สุดนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็ มาหยุดยั้งไอ้เครื่องยิงเอาไว้นะครับ แต่ว่าพอเราจะไปปิดแล้ว หุ่นเรามันดันช็อตนะครับ โดนช็อต เนี่ยครับ เรื่องราวมันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะ อ่า ครูฝึกเราตายเราได้ขับหุ่นแทน หาว่าภารกิจของ ครูฝึกเราคืออะไรนะครับ ไปตามหาแล้วก็มาสกัดเนี่ยแค่นี้เลยจริงๆ แต่
Work for free.
ถ้าใครได้ลองเล่นนะครับ บอกเลยว่ามันโอ้โหคือความผูกพันของ หุ่นเรานะครับ
You don't get
ที่ชื่อ บี ที เนี่ยมันผูกพันมากจริง
Yeah, you earned this, eh?
ภารกิจของเขาคือแค่เอา เจ้า เอ อาร์ เค เนี่ยมาส่งนะครับ เขาก็เลยแบบ เออเขาทำภารกิจของเขาเสร็จแล้วนะครับ เขาก็เลยปล่อยเราไป เขาเห็นถึงฝีมือเราแล้วก็ชวนเข้าร่วมกลุ่มของเขานะ กลุ่ม apex เนี่ยนะครับ เออ
Our only option. Throw is our only option.
แต่ก็ด้วยความเป็นฮีโร่ของเรานะครับ
Cooper, I require your assistance.
เราจะไม่หยุดยั้งแค่
My auto-navigation systems are offline.
นี้ นะ เราจะ
Get me into that injector assembly.
ขัดขวางมันทุกวิธี ทางนะครับ
We must do this together.
แม้จะสละชีพก็ยอมนะ
Boost the signal! B T, Cooper, our ground teams can't make it there in time. You've got to find a way to destroy the fold weapon from the inside.
เอาละครับ เรา ลุกขึ้นมาแล้ว
There's no other way.
Commander Briggs, I believe I have a solution.
เรากำลังจะเดินไปที่เครื่องยิงนะครับ
In its exposed state, my reactor core may be able to destabilize the arc at the center of the fold weapon.
What are you saying?
We can blow it up. I'm sending you coordinates for a dropship rendezvous. Ship.
Coordinates received. We'll be there, but I don't see how you can.
Trust me, I have
ตอนนี้นะครับเราก็ จะทำการซุยไซด์ตัวเองนะครับนะ
done the math.
We're on our way.
เป็น
Good luck, both of you.
กระสุนแทนไอ้เจ้าลูกไอ้ที่เราดึงออกไปนะครับนะ เพื่อยิงตัวเราเองไปทำลายไอ้ไอ้ก้อนพลังงานตรงกลางนะครับนะ เรานี่มันโคตรพระเอกนะครับ
Don't worry, B T.
มาครับสละชีพ กัน
I'm not going anywhere.
Copy that, pilot. Protocol three.
นี่ครับระหว่างที่จะพุ่งไปทำลายครับ
Protect the pilot.
B T, what are you doing?
นี่ครับ
Trust me.
หุ่น บี ที เพื่อนเรา สละตัวเองครับ แล้วโยนเราทิ้งไปนะครับ แล้วก็ระเบิดไปกับเจ้าอาวุธมหาปลัยนี่นะครับ
B T signal. We're almost there.
โหแบบแล้ว
Marking your H U D with the coordinates.
คือเรายัง
The evac site might be in midair. There's nothing we can touch down on here.
เรายัง อึ้งเรายังทำใจไม่ทันหายเลยนะครับ เราต้องมาวิ่งเอาตัวรอดแล้วอะเออมันเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยนอนสต็อปให้เรานะครับ มันไม่ค่อยให้เราได้มีห้วงเวลาแห่งความคิดถึงนะครับ เราก็ต้องเอาชีวิตรอดต่อไปละนะครับ แต่ก็เพื่อหุ่น บี ที ที่เรารักนะครับ ที่สละชีวิตเพื่อเรานะ เราก็ต้องเอาตัวไปให้รอดนะครับ
That's it. You're almost there. Move, move! Cooper, jump for it!
ดูนะครับ เราไต่ได้ทุกอย่างนะครับ แต่กระโดดเกาะเครื่องบิน
Parker, get us out of here!
ไม่ติดนะครับ นะ ต้องให้ผู้ช่วยเรามาจับ เออ นะ เราก็วาร์ปออกไปข้างนอกได้ทันนะครับ
Pilot Cooper. A lot of people owe their lives to you. And to B T. Barker, set a course for Harmony. Take us home.
You got it.
และแล้วเราก็ได้ช่วยคนมากมายหลายล้านเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็เป็นการ
The destruction of Typhon saved the planet Harmony.
จบลง ของเรื่องราวของ Titanfall สอง นะ ครับ
The militia calls this planet their headquarters, but millions of others call it home. Commander Briggs says I'll be inducted into the Marauder Corps and assigned a new Titan, after the techs wipe what's left of my neural link with B T. I don't know what that'll feel like, to get assigned a new Titan. I kinda like the old one.
Great job on Typhon, to all of you.
This is Pilot Jack Cooper, signing off.